ขอไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองไปดูสักนิดหนึ่งวินาทีน้ำป่าทะลักน้ำตกวังหินหอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าได้กู้ภัยช่วยเหลือชีวิตเนี่ยนะฮะเอาไว้ได้3คนเพราะวัยรุ่นติดอยู่ตรงเกาะกลางคุณผู้ชมดูนะฮะ
น้อยกว่าหูเนี่ย
บท
เพราะอะไรหรอกอันนี้อย่างน้อย ประมาณ
ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับนี่คือ3คนติดเกาะอยู่นะครับน้ำตกวังหินหอคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเพชรบูรณ์คือเหตุการณ์นี้นี่ดูฮะ คือเอาจริงถ้าเรายืนอยู่กลางเกาะเนี่ยคุณผู้ชมฮะใจคอเราคงไม่ดีแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดหลังจากนั้นมีหนุ่มกู้ภัยคุณผู้ชมฮะเขาโยนเชือกเดี๋ยวให้ดูนะฮะ แล้วก็ให้ค่อยๆไต่กันกลับเข้ามา ดูนะฮะ น้ำป่ามันทะลักพอดีฮะตอนบ่าย 2:30
ก็ใช้วิธีการดึงครับพอให้โยนเชือกไปคล้องกับตัวเด็กแล้วเด็กคล้องตัวมัดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นมีจังหวะหนึ่งก็คือกู้ภัยจะยืนอีกฟากหนึ่งแล้วก็ตกกลับมาเนี่ย
โอ้ นี่ โอ้โห
แต่น้ำมันไหลแรงมาก
แล้วเอาจริงนะฮะ คนยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
นี่
ดูนะฮะ
ฮะ
ค่อยๆดึงมา
เอาใส่ถุงไว้ถุงหน้าเห็นถุงบ่ เอาใส่ถุงแล้วมัดไปเลย มัดใส่ถุงไว้ อย่าโยนมัดใส่ถุงมัดใส่ถุงกัน
มึงโยนมัวมุ้ยดอก
เทถุงกัน มึงเห็นถุงก็หายบ่เทออกเทออกเอาใส่ในถุงนั้น
อันไหนบ่อันไหนที่บ่จำเป็นเททิ้งเลย อันไหนบ่จำเป็นเททิ้ง
คุณผู้ชมฮะนี่คือกำลังบอกน้องนะฮะอะไรไม่จำเป็นปล่อยเลยให้น้ำมันพัดไปเลยเข้าใจว่าอาจจะมีมือถือนี่นะฮะเพื่อจะดึงตัวน้องทั้งหมดเนี่ยกลับเข้ามาครับภาพเหตุการณ์นี้ใช้เวลาประมาณ30นาทีนะครับในการช่วยเหลือ3หนุ่มซึ่งติดอยู่ตรงกลางน้ำตกคุณผู้ชมครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูนะฮะ มันมีภาพตอนช่วยเหลือน้องคนนี้คือคุณผู้ชมฮะมันเดินไปเรื่อยๆไม่ได้นะฮะเพราะน้ำป่ามันแรงมาก นี่30นาทีสามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้ โดยเจ้าหน้าที่เองก็ใช้วิธีการเนี่ยโยนเชือกฮะและให้น้องผูกแล้วก็ดึงน้องกลับมาบนฝั่ง คือถ้าเราเคยเห็นภาพข่าวต่างประเทศเนี่ยบางทียืนแบบนี้เดาไม่ถูกนะฮะถ้าเกิดน้ำป่ามันมาอีกโคมนึงเนี่ยคือไปหมดเลยเพราะเดาอารมณ์น้ำป่าก็ไม่ได้ล่าสุดฮะหลังจากที่ช่วยเหลือน้องๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ววันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับได้มีโอกาสไปพูดคุยกับมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดท่าพลซึ่งเขาเล่าให้ฟังนะฮะอย่างคุณพิสิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะนามเรียกขานว่าพล193บอกว่าได้รับแจ้งนะฮะว่าเด็กเนี่ยติดอยู่ตรงเกาะหลังจากนั้นพอไปถึงเนี่ยในภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะยืนอยู่ตรงโขดหินเนี่ยนะฮะอย่างนี้เลย ว่าพยายามดึงมาทีละคนครับอุปสรรคก็คือว่าต้องรีบช่วยเพราะฝนมันตกช้ากว่านี้เด็กอาจจะตายได้ถ้าน้ำป่าลงมาสำทับ เจ้าตัวยอมรับนี่นะครับว่ากระแสน้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวกรากทุกอย่างต้องทำงานแข่งกับเวลามีเสียงของทางด้านคุณพิสิทธิ์นะฮะนี่ที่เข้าไปกระตุกดึงน้องออกมาฮะ
มึงโยนมัวบุยดอก
รีบนำอุปกรณ์และเข้าการช่วยเหลือครับ
อืม
คือช่วยเหลือในการ เชือก ดึงตัวน้องๆเข้ามาอีกฝั่งโขดหินหนึ่ง
อืม อืม
ที่อาสาสมัครอยู่แล้ว ค่อยๆดึงมาทีละคนครับ
ตอนนั้นน้ำแรงไหมครับ
ตอนน้ำก็ไหลแรงเหมือนกันครับ
อืมครับ ตรงจุดนี้ที่เรายืนอยู่เนี้ย ตอนที่มาช่วยครั้งแรกเนี้ยมันลาบไปแบบนี้ไหม
ตอนที่มาครั้งแรกสถานที่เกิดเหตุณที่นี้ยังเป็นจุดปลอดภัยอยู่ครับยังไม่
อ๋อ
เป็นป่าราบอย่างนี้ครับ
อ๋อ
คือคุณผู้ชมดูนะฮะขวามือของท่านคือตอนน้ำป่าซัดแล้วดูทีมงานอัดเปิดภาพซ้ายมือหน่อยตอนที่เราคุยกับพี่กู้ภัยวันนี้น้ำป่าปกติแล้วนะฮะ
อืม
เนี่ยดูนะฮะฉากข้างหลังไม่แน่ใจเขามีภาพอินเสิร์ตน้ำตกมาไหมมีนะฮะเดี๋ยวมันมีภาพน้ำตกภาพปัจจุบันเปิดคู่ขนานกันขึ้นมาหน่อย
อ๋อเป็นน้ำตกอา
ประเด็นก็คือวันนี้น้ำเห็นไหมฮะ
อ๋อ
มันแป๊บเดียวเองนะฮะจากเมื่อวานถูกไหมไอ้บ่าย 2:30
ครับอืม
น้ำป่ามันมาแล้วดูฮะ
สีน้ำเปลี่ยน
มันเหมือนกับเป็นพวกล่องแก่งไปเลยอะ แต่เมื่อวานนี้ขวามือออกไม่ได้นะฮะเพราะถ้าก้าวปุ๊บคือตายเลยฮะส่วนวันนี้ดูดิฮะกลายเป็นเรื่องสนุกสนานไปเลยทางซ้ายมือที่ท่านเห็นล่าสุดหัวหน้าชุดอีกคนหนึ่งที่ไปช่วยเด็กว่าไงบ้างไอ้
อ๋อ คุณมีชัยฮะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้พอได้รับแจ้งเนี่ยก็รีบเข้ามาในพื้นที่ก็พบว่าเด็กทั้ง3คนเนี่ยติดอยู่ตามภาพทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะติดอยู่ตรงโขดหินตรงกลางตอนนั้นก็รีบฮะระดมพลเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลืออย่างหนึ่งคือได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเด็กๆเด็กๆบอกว่าก่อนจะมาเกิดเหตุตรงจุดเนี้ยก็เล่นน้ำเหมือนมุมซ้ายนี่แหละน้ำมันใสๆเลยแป๊บเดียวเท่านั้นจู่ๆน้ำมันเปลี่ยนสี
โอ้
ตัวเองก็เรียกกับเพื่อนๆฮะคือเขาบอกเพื่อนๆ3คนก็เรียกกันขึ้นไปบนโขดหินหลังจากนั้นน้ำป่ามันมาเลยฮะเหตุ
คือเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนคาดเดาไม่ได้เลยและเอาจริงวันนี้ก็ยังเปิดให้เล่นนะฮะน้ำเนี่ยจริงๆมันใสเหมือนวันนี้ใช่ไหมไอ้
ใช่ฮะ
และยังไงต่อ
พอน้ำมันใสๆเขาก็เล่นกัน3คนนะเป็นเยาวชนพอเล่นกันอยู่จู่ๆฮะจังหวะที่เล่นกันมีเพื่อนสังเกตเห็นว่าน้ำในน้ำตกเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีขุ่นมากขึ้นก็เลยถามเพื่อนขึ้นมาเอ้ยทำไมจู่ๆน้ำมันเปลี่ยนสีจังหวะนั้นเหมือนดูทีวีมาเยอะฮะแล้วดูข่าวมาด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำป่าเห็นน้ำมันเริ่มมาเป็นระลอกระลอกก็รีบวิ่งขึ้นไปบนโขดหินฮะ3คนปีนขึ้นโขดหินจากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาที่จะช่วยเหลือแต่โชคดีคือมันไม่ได้พัดไปกับน้ำเพราะน้ำมันมาเร็วมากขึ้นไปร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่แบบนี้ฮะ
คุณ อ๋อ อ๋อ โอ้โห อ๋อ คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั่นคือเขาตะโกนนะฮะและส่วนหนึ่งเขาจะว่าโทรมือถือเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องปล่อยนะฮะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องทิ้งภาพจากในคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
อืม
นี่คือการช่วย ไอ้ร่องตรงกลางเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือร่องที่อันตรายที่สุดเนี่ยนะฮะเพราะเจ้าหน้าที่ข้ามไปก็ไม่ได้ต้องผูกแล้วช่วยกันลากมันจะมีคลิปอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้จากคนที่ยืนบนฝั่งเดี๋ยวทีมงานเปิดคู่ขนานมาหน่อยสิที่เมื่อกี้ขึ้นอินเสิร์ตเอาไว้เนี่ยนะฮะ ที่ยืนอยู่บนฝั่งอันนั้นก็ต้องช่วยกันจับปลายสายเชือกเอาไว้เพราะว่าคน 3-4 คนบางทีถ้าเกิดน้ำป่ามันพัดเด็กไปเนี่ยนะฮะมันจะได้ดึงกลับมาได้ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกอย่างที่บอกใช่ไหมว่านี่เห็นใช่ไหมฮะน้ำมันมาวูบเดียวแล้วมันเปลี่ยนสีแล้วก็เกิดเรื่องขึ้น
ก็อย่างที่บอกฮะ
เดินลงไปยังไงครับ
ผมใช้เชือกเหวี่ยงไปก่อนครับใช้เชือกเหวี่ยงไปก่อนแต่ว่าเชือกก็ไม่สามารถที่มันจะปลิวไปตามกระแสน้ำ
อ่าฮะ
ผมพยายามเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไป
อ่าฮะ
เดินขึ้นไปเพื่อจะไปเกาะกลางตรงโน้นครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้น้องเขาอีก2คนที่อยู่ด้านหลัง
ครับ
ตึงเชือกไว้ผมก็ไปจับพอข้ามไปได้ก็ ไป ดึงเชือกตรงนู้นแล้วก็ให้อาสาน้องๆใช้พยุงเชือกข้ามเข้าไปแล้วก็ไปเกาะกลางฝั่งนู้นครับ
อ๋อน้ำ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยหมดคุณผู้ชมฮะขอไปดูเหตุการณ์ที่โคราชต่อเลยนะครับ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.